ท่านควรจะต้องออกมารับรู้ รับทราบปัญหา และชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าท่านจะจัดการปัญหานี้อย่างไร ประเทศต่างๆค่ะได้อพยพพลเมืองของพวกเขากลับประเทศโดยด่วนจากประเทศกัมพูชา เกาหลีใต้ค่ะได้มีการประกาศใช้ยาแรงเรียกว่าขุดลากถอนโคนเพื่อที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ให้ไปลุกลานพลเมืองของประเทศของเขาได้ แล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจอีกครั้งหนึ่งค่ะรัฐบาลไทยเงียบมากเงียบกริบไม่ได้พูดและไม่กระดิกในเรื่องนี้เลยค่ะ มันทำให้ดิฉันอดสงสัยไม่ได้ว่ารัฐบาลชุดนี้มีส่วนร่วมส่วนรู้เห็น หรือช่วยเปิดทางให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เข้ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยหรือไม่การโยกย้ายข้าราชการครั้งนี้นะคะนอกจากไม่ตอบโจทย์ปัญหาของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนยังถูกมองได้ว่าการโยกย้ายนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งของพรรคฝ่ายรัฐบาลในขณะนี้ด้วยค่ะ ดิฉันไม่สามารถที่จะมาตอบแทนท่านได้เลยนะคะว่ามันจริงหรือไม่เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำมันเป็นภาพที่ปรากฏชัดว่าท่านทำไปเพื่อความได้เปรียบในการเลือกตั้งและเป็นเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองไม่มีประชาชนอยู่ในสมการความคิดนี้เลยค่ะวันนี้พี่น้องประชาชนส่วนมากต้องมานั่งรับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์หรือเว็บพนันที่กลับมาอีกแล้วค่ะท่านประธาน ก่อนหน้านี้นะคะในสมัยของทางรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารค่ะที่ทางพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเราได้ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังจนพี่น้องก็ยังแปลกใจว่าทำไมที่ผ่านมา ไม่ได้รับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกเลยชีวิตของพวกเขาดีขึ้นมากแต่วันนี้ข้าราชการที่เก็บเงินเก็บทองมาต้องถูกหลอกลวงโดยสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้พี่น้องประชาชนไม่รู้จะหันไปพึ่งใครนอกจากพึ่งตัวเองค่ะในขณะที่ทั่วโลกนะคะกำลังกดดันกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือเกาหลีใต้ค่ะรัฐบาลของท่านนะคะในปัจจุบันนี้นอกจากไม่ใส่ใจแล้วยังเอาแต่โยกย้ายข้าราชการเพื่อความได้เปรียบในการเลือกตั้งนั่นเป็นการสะท้อนที่ทำให้เราได้เห็นได้ชัดเจนว่าท่านมองถึงแต่ประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องเท่านั้น ไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนทั้งโลกเลยในช่วงเวลานี้ท่านควรที่จะโฟกัสไปในปัญหาสำคัญของประเทศมากกว่าปัญหาส่วนตัวของพวกท่านเอง